ก็ในสังคมที่พัฒนาและบรรลุไปแล้วเขาจะมองครับว่าแก่ๆเหี่ยวๆไปตามธรรมชาติเนี่ยแหละครับมีมูลค่ายิ่งกว่าความสาว มันก็นำมาสู่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับว่าคนธรรมดาเองเนี่ยมีโอกาสจะมีบ้านที่สวยกว่าคนรวยและคนที่เก็บของเยอะแยะไปหมด ตอนนี้มันมีปรัชญาที่เรียกว่า minimalism ซึ่งสวนทางกับความเชื่อสมัยก่อนที่บอกว่ามียิ่งเยอะยิ่งดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่ฮะ เขาบอกว่ามียิ่งน้อย ยิ่งโดน ยุคนี้เนี่ยเวลาเจอการออกแบบโดนๆคนจะบอกมินิมอลนะภาษาชาวบ้านก็คือโล่งๆน้อยๆไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะแต่จริงๆมันลึกกว่านั้นครับมินิมอลเนี่ยคือปรัชญาที่ต่อยอดจากพอเพียง พอเพียงก็คือไม่ใช้เกินตัวฮะสมมติเงินเดือน 36,000 ซื้อของ10,000อาจถือว่าพอเพียง แต่ถ้ายังไม่มีเงินเดือนและซื้อมือถือ 2,000 เนี่ยถือว่าไม่พอเพียงนะฮะพอเพียงเนี่ยไม่เกี่ยวกับซื้อของถูกหรือแพงแต่เป็นการใช้ให้น้อยกว่าที่หามา แต่บางคนที่พอเพียงก็ไม่ได้มีความสุขเพราะมีหลายอย่างที่ want แต่กัดฟัน ไม่ซื้อเพราะเงินไม่พอ โอ้โหแต่พอมีหนังเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้ดังมากฮะเป็น79นาทีที่เปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมาก ผมขึ้นชื่อให้นะครับแปลเป็นไทยก็คือช็อตเด็ดปรัชญามินิมอลของที่เรา want สำคัญแค่ไหน ปรัชญามินิมอลก็ต่อยอดไปอีกขั้นครับคือต่อให้คุณมีปัญญาซื้อแบบสบายๆ ก่อนซื้อต้องถามตัวเอง3คำถามสำคัญครับ 1. เราจะได้ใช้สิ่งนี้จริงหรือไม่ 2. สิ่งนี้เพิ่มคุณค่าชีวิตเรายังไง 3. เราอยากได้จริงหรืออยากได้เพราะสังคมบอกว่าของมันต้องมีมันกำลังฮิต ทุกวันนี้เราโดนล้างสมองว่าชีวิตที่ดีต้องมีหมวกใบละพันแว่นหลักหมื่นเสื้อผ้ารองเท้าหลักแสนนากาหลักล้านรถ10ล้านบ้านร้อยล้านซึ่งทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจกับสิ่งที่เรามี หารู้ไหมฮะเหล่าคนดังหลายคนเนี่ยได้สิ่งที่พวกเขามาโพสต์โชว์แบบฟรีๆ ฉะนั้นน่าเศร้าครับ คนดังมีตังหนึ่งในหลายหลายล้านได้ของฟรีไม่ก็ซื้อแบบโคตรถูกแต่คนทั่วไปเนี่ยต้องกัดฟันจ่ายเต็มทั้งที่รายได้แค่จะรอดก็ลำบากแล้ว ความคิดมินิมอลวันนี้จึงเริ่มปังครับหลังจากที่เราได้ใช้สูตรนี้มาสร้างคอนโด 80 ตารางเมตรทุกคนที่เห็นต่างชมว่าเนียบระเบียบกริบ ถึงขนาดเคยมีคนมาขอซื้อที่ 40 ล้านก่อนจะเสร็จ Secret ของเราก็คือ เราจะซื้ออะไรบนโลกนี้ก็ได้ครับแต่เราไม่ทำฮะเพราะเชื่อว่า my name มีค่ากว่า brand name สถิติล่าสุดเนี่ยเขาชี้ว่าบ้านไหนของยิ่งน้อยบ้านนั้นยิ่งมีความสุขคำคมของคนที่ใช้ชีวิตแบบมินิมอลก็คือจงรักคน และใช้ของเพราะปัจจุบันเราทำตรงข้ามเรารักของแต่ใช้คนความบรรลัยจึงเวียนวนในสังคมจม